เที่ยวทิพย์ถ่ายรูปยังไงให้เหมือนอยู่ญี่ปุ่น
ผักกลางแดดเล่นแดดไป
ขอ สองหมื่นไลค์นะคะ ทันเน่อ่ะมามาถ่ายคู่กัน
เราจะจัดองค์ประกอบภาพยังไงให้สาวๆดูสูงและดูผอม โอเคไหม
สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ อย่าลืมซับใน เฮ้ อย่าลืมซับมัน เฮ้ อย่าลืมซับตะไคร้เฮ้ อย่าลืมกด subscribe ถูกแล้วให้ถึงหนึ่งล้าน sub วันนี้นะคะทุกคนสืบเนื่องจากแว่ สืบเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนเราพูดตรงๆนะช่วงเนี้ยไม่ได้เดินทางมาแบบปีสองปีเราต้องบอกว่าชีวิตก่อนช่วงสถานการณ์แบบเนี้ยบิวเดินทางค่อนข้างบ่อยเลยทุกคนประเทศที่บิวไปบ่อยที่สุดแล้วเพื่อนๆอาจจะเห็นแบบรูปใน ไอ จี เยอะที่สุดเลยนะอาจจะเป็นญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีแต่ว่าสิ่งที่แบบว่าชอบที่สุดก็คือญี่ปุ่นทุกคนเพราะว่าญี่ปุ่นอ่ะเป็นเป็นเมืองที่แบบว่ามันเราไปได้บ่อยๆอาหารถูกปากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราวันนี้เราก็เลยเชิญหนุ่มญี่ปุ่นนะคะทุกคนจะชวนเขามาถ่ายรูปด้วยกันนะคะเพราะว่าวันนี้บิวจะทำคลิป how to ทำยังไงให้อยู่กรุงเทพอยู่แถวพระรามสองเนี่ยแล้วเหมือนอยู่ญี่ปุ่นอ่ะขอเชิญพับกบค่ะ
พบกับ
มามาค่ะคุณอนินแอส มาอีกแล้ว
สวัสดีครับทุกคน โอไฮโอโกไซมัส
ตอนที่แบบว่าเราสามารถเดินทางได้โดยเครื่องบินอะเราไปเที่ยวกันบ่อยไหม
อืม โอ้โห
อย่าให้พูดญี่ปุ่นปีหนึ่งนี่มีสามเลยนะ
เพราะว่า ส่วน ส่วนใหญ่แบบว่าไปทำงานไป
อืม
เที่ยวเออก็บ่อยเนาะ
โบ
ไม่มันผสมไงญี่ปุ่น
ย
ตอนนั้นเนี่ยที่พาที่บ้านไปเที่ยว
ใช่ใช่ใช่
โตเกียวโอ้อันนั้นทริปนั้นแบบสุดมาก
สนุกเอ้ยใครยังไม่ได้ดูนะทริปที่ไปโตเกียวกับที่บ้านนะสนุกมากแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากที่สุดเลยคืออยู่ญี่ปุ่นแล้วเหมือนแบบเหมือนแบบประเทศเขาใช้ฟิลเตอร์ตลอดเวลาทุกคนแบบว่าประเทศเขาอะแบบฟ้าเขาจะสวยมากเมฆเขาจะแบบเป็น
อืม
curve ที่สวยอะ
คือญี่ปุ่นเป็นประเทศประเทศที่ถ่ายรูปยังไงแสงก็ออกมานวลแสงมันจะนวลตามันจะสะอาดตาถ่ายรูปยังไงก็สวย
อืม ถูกต้องจะบอกว่าวันนี้ให้พี่นินมาร่วมคลิปด้วยเพราะว่าจะให้พี่นินแบบว่า
ตากล้องไง
ให้เกียรติมาแชร์ <laughs> นี่ใครที่อยากดูว่าแบบว่าเอ้ย how to ถ่ายรูปยังไงให้แบบเป็นโทนญี่ปุ่นอะเวลาใครมีแฟนอะก็ถ่ายรูปให้แฟนได้ถ่ายรูปให้เพื่อนถ่ายรูปให้น้อง
อ่า วันนี้เอาง่ายๆแล้วกันเป็นแบบว่าด้วยมือถือด้วย
เออด้วยมือถือ
เออทุกคนจะได้เอาไปปรับใช้กันได้แบบง่าย
ใช่ งั้นคอนเซปต์ในวันนี้ของเราที่เราจะไปถ่ายรูปก็คือถ่ายรูปกับแดดแล้วก็ท้องฟ้า
ๆต้นไม้
ดีที่คอเทนินบอกคอนเซปต์มาเพราะว่าดิฉันเนี่ยจะต้องแบบว่าทำผิวให้
อืม
bright เพื่อที่จะแบบว่าเล่นแสงผิวเล่นแสงถ่ายรูปกับแสงแล้วแบบผิวสวยๆซึ่งก่อนถ่ายรูปนะคะทุกคนสิ่งสำคัญนะคะที่เราจะขาดไม่ได้เลยคืออะไรรู้ไหมคะ
คืออะไรครับ
หลับตาก่อนกันแดด
ทำไมถึงหลับตาเฉยๆ
ใช่ครีมกันแดด
อ๋อ
เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะทุกคนก่อนที่เราจะออกไปเจอแสงแดดนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะได้ของมาใหม่แกะกล่องนะคะทุกคนบอกเลยว่าเหมาะกับลุคในวันนี้มากเขามีชื่อว่า
อืม
Biore UV Light Up กันแดดได้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 ก็คือแบบว่าเต็มที่สุดๆไปเลยที่ครีมกันแดดหลอดหนึ่งจะให้เราได้เดี๋ยวบิวจะมา
นี่
test ลองให้ทุกคนด้วยใช่ทุกคนบิวต้องชื่นชมเลยนะเพราะว่าบิวเคยใช้
เฮ้ยฝาน่ารัก
Biore มาหลายรุ่นอะทุกคนแล้วบิวรู้สึกว่าอันเนี้ยที่ออกมาใหม่อะทุกคนแพ็กเกจอะแบบเป็น matte matte แล้วมีความแบบ
แมทแมทแบบยุ่นยุ่น
มีความเป็นญี่ปุ่นแบบมากๆใหม่ๆแล้วสีสวยอะทุกคนแบบว่าคือวางแล้วแบบอยากใช้อะเขาว่ากันว่ากันแดดตัวนี้สามารถเปิดโหมดผิว bright ให้กับผิวเราได้ทันที
โห
แสงไหนก็สวยจะจริงไม่จริงเดี๋ยววันนี้เราจะไปพิสูจน์กันนะคะทุกคนกับ Biore UV Light Up นะคะทุกคนมุยทุกคนนี่เดี๋ยวโชว์เนื้อให้ดูธนินดูนี่วิธีการ รีวิวรีวิวรีวิว อุ้ยเนื้อบางเบามากเลยเพื่อนๆเอ้ยโอ้โหสุดปังอ่ะมาเดี๋ยวทาให้ตัวเองก่อนละกันจะได้แบบรู้สึกว่าเป็นยังไงเราจะมาเปิดโหมดผิว bright กันนะคะเพื่อนๆนี่เวลาทาครีมกันแดดเราต้องทาเยอะๆหน่อยนะแบบว่า
โห
ทาครึ่งข้อนิ้วเลยแบบว่าบีบออกมาอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวทาให้ธนินดูก่อน
ต้องเยอะขนาดนั้นเลยใช่ไหมถึงได้ผล
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะซึมเข้าไปค่ะ นี่จะบอกว่าทาไปแล้วทุกคนเนื้อบางเบามากทุกคนแล้วก็ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนี่เห็นไหม bright ไหม
เพราะมันมีความแบบ glow glow เล่นแสงแบบนี้น่าจะถ่ายรูปสวย
bright ขึ้นใช่ ที่เห็นบิวแบบผิว bright ขึ้นไงนะคะทุกคนเพราะว่าเขาเป็นกันแดด light up ก็คือจะทำให้ผิว bright ขึ้นทันทีที่ทาเลยนี่อ่ะเดี๋ยวทาให้คุณธนินบ้างนะคะต่อไปนะคะทุกคน เดี๋ยวทาครึ่งหน้าให้เพื่อนๆดูนะอันนี้ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้นะคะทุกคน นี่เราเป็นมนุษย์ทาครีมกันแดดครึ่งหน้าเป็นไงเห็นป่ะเพื่อนๆเห็นป่ะว่าฝั่งเนี้ยจะสว่างกว่าจะ bright กว่า
นี่ไงนี่ฝั่งนี้ก็สว่างกว่านี่ไง
อ่ะให้เพื่อนๆถ่ายถ่ายว่าฝั่งไหนทา
แหมไม่ต้องถ่ายมั้ง
พิสูจน์ให้เพื่อนๆดูอ่ะ before อ่ะ after อือหือ ปะอ่ะเห็นเปรียบเทียบ before after ความแตกต่างแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทาให้ทั้งหน้าเลย ก็คือจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยใช้เป็น makeup base ได้นะคะทุกคนทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ bright ขึ้นทันทีเลยทุกคน
ทำไมตอนนี้มันทาเองแล้วมันเป็น
เฮ้ย ทันแน่
อ้าวทาไม่เป็นอ่ะ
โอ้โหหันหน้ามาหันหน้ามาก่อนเราต้องทาแบบไปแนวเดียวกันเราอย่าวนค่ะ
อ๋อเหรอทำอย่างนี้
ใช่ อ้าวนี่เห็นไหมโอ้โหเป็นนินยิมหนุ่มหนุ่มหนุ่มญี่ปุ่นอ่ะปกติผิวธนินดีอยู่แล้วแต่ตอนนี้ผิวธนินรู้สึกมีน้ำมีนวลขึ้นปะดู bright ขึ้นปะ
ที่ดีอยู่แล้วก็ดียิ่งขึ้นไปอีก
แต่งหน้าไหมวันนี้
no เอาแค่นี้พอเพราะว่าแค่นี้ก็ผิวไบรท์แล้ว
ไม่ อ่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปลองแต่งหน้านะคะว่าเลิศไหมนะคะทุกคนเดี๋ยวเราแต่งแล้วก่อนค่ะ ตึ้ง
แต่งหน้าไวยังกับโกหก
เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปลอง test หน้ากับแสงแดดก่อนว่า
ถ่ายรูป
ปังไหมทุกคนราท้าแดดหู แดดแรงแต่ไม่หวั่นเพราะอยากได้รูปสวยๆอ่ะลอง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 ดูได้ไหม
เอ้ยเล่นแสงด้วยนะเนี่ยเอ้ยมัน glow glow มัน bright อ่ะ
ไบรท์ขึ้นใช่ไหม
โหแบบนี้ถูกใจช่างภาพเลย
ใช่เขา
ถ่ายแล้วแบบเหมือนกับแบบมีแรงช่วยแบบเราก็ไปไม่ต้องไปแต่งรูปเยอะ
นี่จะบอกว่ากันแดดตัวนี้นะคะทุกคนแล้วก็ธนินฟังไว้นะคะ
อืม
จะบอกว่ากันแดดตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับ Luminous Creation Technology นะคะทุกคนที่เป็นเทคโนโลยีกระจายแสงช่วยผิวของเรากระจ่างใสออร่าในทุกมิติโอเคอ่ะทุกคนนี่อ่ะดูผิวใกล้ๆนี่ทุกคนอ่ะมามาถ่ายคู่กันจะบอกว่าใช้แล้วเนี่ยแสงไหนก็สวยยิ่งเจอแสงผิวยิ่งสวยสวยแบบนี้สวยสวยสวย
ใช่ สวยโอเคครับทุกคนภาพตัดมาคือเดี๋ยวเราจะมาหาที่ถ่ายในสวนก่อนแล้วกันนะแต่ว่าเราจะถ่ายเป็นท้องฟ้าท้องฟ้า ทำให้มันดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาจะแอบมินิมอลนิดนึงเพราะฉะนั้นเราจะต้องเผื่อพื้นที่ด้านบนหัวเยอะๆนะครับทุกคนส่วนคุณ Bew Varaporn นะครับนี่เขามี prop ของเขานะตลอดเป็นเจ้าแม่ prop
เฮ้ยแต่ชอบต้นนี้ตอนแรกตอนแรกต้นนี้มันมีใบตอนนี้มันเป็นกิ่งหมดเลยเหมือนรู้ว่าเราจะมาถ่ายญี่ปุ่นนี่
นี่ ใช่นี่ไงญี่ปุ่นเนี่ยต้องเล่นกับพื้นที่ว่าง ต่อไปเดี๋ยวผมจะแชร์ทริคที่ใช้กล้องมือถือนะว่าถ่ายยังไงเราจะจัดองค์ประกอบภาพยังไงให้สาวๆดูสูงและดูผอมโอเคนะครับทุกคนเทคนิคแรกที่ทุกคนต้องทำนะครับคือไปเปิด grid หรือว่าเป็นแบบเส้นแบ่งจอแบบนี้เพื่อที่ว่ามันจะเป็นเหมือนไกด์ในการที่เราจะถ่ายรูปแล้วว่ากะตำแหน่งให้นางแบบของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนในรูปนะครับเทคนิคแรกก็คือตอนนี้เรามีเส้น grid แล้วก็คือว่าเราเนี่ย ต้องพยายามให้นางแบบเนี่ยอยู่ไม่เกินเส้นบนนี้เห็นไหมเส้นแนวนอนจะมีสองเส้นต้องให้หัวเขาไม่เกินเส้นนี้ขึ้นไปถอยห่างออกมาให้มันมีพื้นที่ข้างบนเขาจะดูตัวสูงขึ้นเห็นไหมแล้วมันจะดูไม่อึดอัดในรูป นี่คือเทคนิคแรกอ่ะถ่ายไปก่อนปึ๊บ ปึ๊บต่อที่เทคนิคที่สองทุกคนเราไม่ถ่ายกดแบบนี้ถ้ากดแบบนี้เนี่ยเขาจะดูตัวตันเราต้องย่อลงมาอย่างนี้นี่เห็นไหมสูงขึ้นทันทีนี่ประมาณนี้เราก็จะได้รูปที่ดีขึ้นหรือแม้กระทั่งเราสามารถปรับซูมออกให้มันเป็นเลนส์วายอย่างนี้เขาก็จะดูตัวสูงขึ้นให้ตัวเขาไม่เกินเส้นแนวนอนด้านบนอย่างนี้เราก็ถ่ายได้เลยนี่ต่อไปคืออีกหนึ่งเทคนิคเราจะถ่ายงัดถ่ายงัดก็คือตากล้องจะต้องลงไปนอนนิดนึงเราจะถ่ายงัดเถิบมาด้านนี้นิดนึงครับเอาหน้าโดนแดด
ตัว
glow glow หนึ่งสอง เทคนิคก็คือถ่ายท้องฟ้าเยอะๆครับอันนี้ทำให้มัน clean clean และอีกหนึ่งเทคนิคนะทุกคนก็คือถ่ายรัวไว้ก่อนเพราะว่าผู้หญิงต้องเลือกรูปจากรูปเยอะๆครับ
อันนี้ความในใจ ความในใจล้วนๆ
สังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือพอเรามาเช็ครูปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ากันแดดเขาช่วยได้เยอะมันทำให้หน้า
หรอคะ
bright ขึ้นมาเลยมันสู้กับแดดแล้วแบบพอมันโดนแสงกระทบปุ๊บมันเหมือนมันมีออร่า ดูรูปดิ อืม
พี่ถ่ายสวยมากเลยอะนึกว่าอยู่ญี่ปุ่น
พอมันมีไม้แห้งๆเนี่ยมันทำให้มันเหมือนต่างประเทศมากขึ้นด้วยนะเนี่ยต้นไม้แห้ง
น่ารักอะ เออนี่ยังไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะจ๊ะไปต่อตรงไหนอีก
ต่อไปเทคนิคของเราก็คือจะให้เขาเดินข้ามถนนเหมือนคิดว่าตัวเองอยู่ญี่ปุ่นเราคิดซะว่าเราเที่ยวทิพย์อ่าโอเคเดินเดินดี รัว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 จ้ะ
ถนน
ข้ามถนนโอเค
เอ๊
ปัง
เทคนิคการหา location ให้ได้แบบนี้ทำยังไง
เอาจริงๆอ่ะตอนนี้มันเริ่มแดดมันลงหัวเทคนิคก็คือถ้าเกิดเราถ่ายช่วงเวลานี้นะเราหาเงาต้นไม้ให้แสงมัน soft ลงนี่พื้นประมาณประมาณนี้
อ๋อแสงประมาณนี้เหรอ
ใช่แสงมันก็จะแบบ soft ลงนิดนึง
แสงประมาณนี้เงาเงาอย่างงี้มันจะดูแบบเป็นธรรมชาติใช่ไหม
ใช่อ่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราถ่ายกันคือเราต้องงับนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่เมืองไทยเนี่ยพื้นจะไม่ค่อยสวยอ่าเล่นแดดไป
ขอแบบสองหมื่นไลค์นะคะ
โอเคได้เลยนี่สามสองหนึ่ง ดีดี สวยดีนี่กว้างนิดนึง ประมาณนี้ขนาดจะมองจอมือถือจอยังมองไม่เห็นอะไรเลยแต่เดี๋ยวเราลองมาดูรูปดีกว่าว่ารูปเป็นไงบ้าง
แต่หน้าเราเนี่ยเห็นนะคะเห็นนะความ bright
เพราะใช้
Biore ยู วี Light Up สวยมากคะเนียนรูปแบบดีมากแต่ผิวทุกคนดูดีผิวไม่หมองเลยเวลาเจอแดด
สวยไหม เออใช่
นี่แดดบ่ายนะ
นี่เป็นอีกหนึ่งข้อดีคือปกติจะเยิ้มไปแล้วคุมมันด้วย
ใช่ทุกคนคุมมันด้วย
แล้วดูดิหน้าโกลแบบ
เล่นแสงดีมากอันนี้ไม่ได้ปัดไฮไลท์อะไรเลยนะไม่ได้ปัดไฮไลท์เลยเลยทุกคนดูดิ
เออ อ่า ใช่เนี่ย
แล้วท่านินเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกไม่เหนียวเหนอะหนะเพราะปกติทั่วไปเวลาเราใช้กันแดดอะไรเงี้ยมันจะเหนียวเหนอะหนะแต่อันเนี้ยดูดิหน้ามันแบบ
อืม ได้ เลิศอะทุกคนปังไม่ไหว
พร้อมสำหรับการถ่ายรูป
อืมมาทุกคนเดี๋ยวเราจะไป
เยี่ยมมาก
location ต่อไปเป็นคาเฟ่แถวๆนี้เนาะไปญี่ปุ่น
ใช่แล้วเดี๋ยวจะเป็นเทคนิคสุดท้ายจะเป็นอะไรไปดูกัน
ใช่ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆเย้ อยู่แถวพระรามสองนะคะอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลพระรามสองเลยคาเฟ่นี้ชื่อ มินเลียน
เทคนิคในการถ่ายรูปกับคาเฟ่ใช่ไหมทุกคน
ค่ะ
เวลาเราถ่ายเนี่ยเราจะต้องเน้นคาเฟ่เพราะเรามาคาเฟ่คาเฟ่เนี่ยเราจะถ่ายรูปแล้วก็คือเราเน้นหนึ่งกาแฟของกินแล้วก็ถ้าเกิดว่าเน้นตัวเราก็คือเราถ่ายให้เห็นคาเฟ่โดยรวมด้วยประมาณนี้
อืม นี่ไหนๆเรามาแบบมินิมอลตัวเราก็ต้องมีสีสันนิดนึงอะไรนึงเป็นสไตล์แบบสาวชาวไร่
อืม สาวชาวไร่หรือว่าเพื่อชีวิตครับ
สาวชาวไร่เก็บสตรอเบอรี่ที่ญี่ปุ่น
อืมโอเคได้จัดไปร้านแล้วก็เป็น เราเนี่ยตัวแค่นิดเดียวก็พอ ได้ อ่านี่ทุกคนเรามาอยู่ข้างนอกนะ นี่นะเราก็เลือกมุมที่ว่าเราคิดว่าสวยเนี่ยมุมหน้าต่างอย่างเงี้ยสวยเห็นไหมเราก็จะถ่ายมุมนี้ เราเว้นพื้นที่ด้านบนไว้เหมือนเดิม แล้วเราก็ถ่ายอย่างนี้นี่เห็นไหมมีเครื่องดื่มมีของในมือเหมือนเพิ่งซื้อกลับบ้านอ่าแอคแอคหน่อยเดินเดินได้ดีอันนี้เทคนิคนี้ก็คือเราเอาตัวไว้ประมาณเส้นเส้นหน้าจอนี้นะครับ ด้านขวานี้ อย่างนี้หนึ่งสองนี่หนึ่งสอง นี่เราเข้ามาใกล้ๆแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมหน้า glow aura เลยเพราะว่าใช้ Biore UV Dry Up หรือไม่ก็นี่เล่นเล่นหาอะไรเล่นหน่อย เออ นี่ เป็นพื้นที่ด้านบนไว้ช่องนึง เอาให้ตัวนางแบบเนี่ยอยู่แค่สองช่องล่างนะ เออ อย่างนี้สวยน่ารัก
นี่ผู้ชายก็ต้องถ่ายเต็มตัวนะคะ เพราะว่าโชว์ outfit โชว์อะไรต่างๆ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นมากเที่ยวทิพย์ ญี่ปุ่นเมืองไทย อ่ะทุกคนถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่าอากาศข้างนอกคือประมาณกี่องศาคะ
สี่สิบครับ
ดิฉันร้อนมากค่ะทุกคนร้อนจนลุกเป็นไฟ แต่จะบอกว่าวันนี้เราได้รูปสวยมาก เท่าที่เพื่อนๆดูนะ รูปคือแบบปังมากๆเหมือนคือแบบได้
ญี่ปุ่น
feel ญี่ปุ่น แต่ถ้าเทียบกับอากาศเนี่ยไม่เป็นไร แต่ได้รูปสวยโอเค
ใช่
ก็วันนี้ทุกคนก็จะได้เทคนิคในการถ่ายรูปเนาะแบบเอาไปใช้กับแบบว่า
ใช่
เอ้ย ถ่ายให้แฟนตัวเองแบบกัน
เออรับรองเลยครับทุกคนว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงดูแล้วเอาคลิปนี้ไปให้แฟนถ่ายเอาเทคนิคนี้ไปให้แฟนใช้
อืม
บอกเลยว่าเกี่ยวก้อยดีกันแน่นอน
จะดีกันขึ้น
คือเราอัดเป็นแบบ
เกี่ยวก้อยแบบหักนิ้ว
อันนั้นมันแจ้กับโบ
ถามหน่อยวันนี้เป็นไงบ้าง กันดงกันแดดที่เราจัดให้คุณธนิน
โอ้โห นี่นะทุกคน
ดูดิ ดูผิวดิ มันมันความแบบ light ขึ้นอ่ะทุกคนพูดยังไงดี มันดูแบบกระจ่างขึ้นอ่ะ
ดูสิบอลดูแสงเล่นแสงไหมนี่ออร่า
เล่นแสงมากเวอร์
glow glow
ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะเพื่อนๆบอกเลย
เออ นี่แหละครับ ผิวขาวกระจ่างใส
อืมนี่นะคะทุกคน อ่ะทุกคนถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ทุกคนแคปนะคะ ทุกคนแคปแคปนะคะ ทุกคนเลิศมากนะคะ เราลองให้แล้วนะคะ วันนี้ทั้ง indoor และ
ใช่
outdoor แล้วก็ออกไปข้างนอกรู้สึก
ใช่
อ่ะให้ดูผิวแบบคือควบคุมความมันได้ดีมากหน้าคือแบบไม่ต้องซับเลยนะจ๊ะทุกคนยกเว้นเหงื่อออกแค่ตรงนี้
ไม่เหนียวเหนอะหนะ
แต่ตรงอื่นก็คือแบบดิฉันไม่มีปัญหาไม่ต้องเติมแป้งไม่ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะ ทุกคนที่ร้านวสันต์นะคะ แล้วก็ร้าน beauty ชั้นนำทั่วประเทศ แล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Shopee แล้วก็
ลาซาด้าครับ search เลยว่า ko underscore official shop
ถูกต้องนะคะทุกคนมันเลิศมากเลยค่ะเพื่อนๆหวังว่าทุกคนคงจะเอาเทคนิคนี้ต่างๆ ที่เรามาฝากวันนี้ไปใช้นะใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์รูปนะคะ ในเซตนี้นะคะใน ไอ จี ด้วยนะคะ ไอ จี Bew Varaporn ค่ะ
ใช่ ธนินเอสครับ
โอเค ไปกันเลยนะคะทุกคนครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวทริปที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ หรือว่าใครอยากให้เราไปเที่ยวทริปที่ไหนนะคะคอมเมนต์มาได้ค่ะ โอเค ทุกคนไปก่อนเลยนะคะทุกคน
บ๊ายบายครับ